ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิด2ครับ เรากำลังจะเดินทางไป เที่ยวในช่วงวันลอยกระทง กับเพื่อนเราอีกคนหนึ่ง คือเพื่อนเราอ่ะโทรมาตอน10 โมงเช้าว่าแบบ มึงไปเที่ยวเป็นเพื่อนกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นทริปปุ๊บปับ ปุ๊บปับไปเลย แล้วก็กำลังนัดมาเจอกันอันนี้ เพื่อนเรากำลังเดินทางมาตอนนี้อยู่พญาไทแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน เดี๋ยวไปดูกันว่าเพื่อนที่เราบอกนั้นคือใคร ไปดูกันครับ ค่ะเราก็ ขึ้นมาที่ชั้น3เราไปอีสาน เราให้ขึ้นมาที่ชั้น3นี้ บรรยากาศหมอชิดวันลอยกระทง อันนี้เราเจอกันแล้วค่ะ
มีทีมันก็ต้องมีทาง
เดี๋ยวก็เราไปหาของกินครับ อันนี้เพื่อนร่วมทริปร่วมชะตากรรมวันนี้ แต่ไม่ใช่ทริปของเรานะไม่ใช่ของมัน อันนี้มา รับตั๋วครับ
ทุ่มหนึ่งค่ะ ตามมาค่ะ
ได้ค่ะ
ระวังเรื่องบันไดนะคะ
ค่ะ อันนี้เราจะไปชานชาลาที่28ค่ะ เป็นกรุงเทพเมืองเลย รถมาแล้วค่ะ กรุงเทพเมืองเลย จะไปหรือยังคะ ตามไปเลยค่ะ ดึง ตอนนี้เราอยู่บนรถกันแล้วค่ะ
เราจะตื่นสาย ได้
รีวิวรถหน่อย เป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ ต้องขอนอนก่อน
อ๋อต้องลองอะแต่ว่าที่นั่งแบบสบายอะ เบาะแบบว่ามันล็อกคอดีอะ
ไม่ทัน
ก็อันนี้
เลยนะไม่ทันข้าม
คือกว้างมากอะ ดูดิ
ดีนะฉันไม่แจ้งเข้าไป
เออเบาะกว้างนั่งสบาย
กว้างจนขาไม่ถึง
ขาสั้นไง คือขาก็เลยไม่ถึง รถออกแล้วจ้า Let's go เจอกันเชียงคาน Good night ค่ะ วันนี้เราถึงแล้วครับ เพิ่งตื่นด้วย ตี 5ถึงเชียงคานโดยสวัสดิภาพ เรากำลังเดินไป เกสต์เฮาส์ที่เราจองไว้ ตอนนี้เวลาประมาณตี 5กว่าๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีคุณเมืองนะ อยู่ที่ ถนนเชียงคานเลย เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียง ระฆังอ่ะ ตอนนี้พระกำลังบิณฑบาต เรา ตอนนี้เรายังเข้าที่พักไม่ได้ เพราะว่าที่พักยังไม่เปิด เรามาถึง หนูหยิบใส่ยังไงคะแม่ชี
เข้า
ใส่ข้าวเหนียวก่อนลูกถุงมืออยู่นะฮะ
อะไรยังก็ได้
ใส่ถุงมือก่อนนะอยู่นะ
อ๋อ อ๋อใส่ถุงมือ
นั่นน่ะเออใส่ถุงมือก่อนแล้วก็ยกอธิษฐาน ใส่ไปหมดเลยไม่มาอีก
เมื่อกี้เราไปตักบาตรมา หน้าเราบวมมากเลยอ่ะ เหมือนเราแบบ เหมือนเมื่อคืนไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเลย นอนไม่หลับ คนเตรียมดู ภาพริมแม่น้ำโขงตอนเช้า 1 2 3 ดึง
ริมแม่น้ำโขงปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ
ทำไมคะ
ก็มีแร่ธาตุมา สะสมทับถมอยู่ไง
คิดเอง
เวลาน้ำหลากไม่ได้คิดเอง
อ๋อ
เขาบอกมา
เขาคือใคร
เขาเป็นใครไม่รู้
เดี๋ยวเราจะมากินอาหารเช้ากันที่ร้านลุกโภชนาค่ะ เป็นร้านอาหารเช้า เจ้าแรกในเชียงคาน คนก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ไป มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เมนู ก็เอาข้าว เอาข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้น ใส่ไข่ มึงกินอะไรหมูกระทะ เอ้ย ไข่กระทะ คล้ายๆหิว กินไข่กระทะเอาขนมปังไว้ได้ปะ ขนมปังชิ้นหนึ่ง แค่นี้แหละ อาหารมาแล้วครับ ตอนนี้ มีโจ๊กมาแล้ว แล้วก็ไข่กระทะ แล้วก็ ขนมปัง นี่ เหลือ ข้าวเปียกใช่ปะ ข้าวเปียกเส้นเหลือข้าวเปียกเส้นค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วนี่เป็นข้าวเปียกที่เราสั่ง มีหมูยอ แล้วก็มีหมูสับ มีเราสั่งใส่ไข่ด้วย เส้นอยู่ข้างล่าง 50 บาท เยอะมากเลย มาถึงที่พักแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมง 7 โมงกว่าๆง่วงนอนมากเมื่อคืนแบบ นอนไม่หลับเลย ถ้าไม่ได้นอนเลยแล้วก็ เดี๋ยวจะเอา กระเป๋ามาฝากแล้วก็เดี๋ยวจะไปหา คาเฟ่ริมน้ำ คาเฟ่ริมแม่น้ำโขง นั่งเล่นก่อนแล้วก็ ง่วงจัง เจอกันครับ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยววาร์ปไปเจอที่คาเฟ่จ้ะ ตอนนี้กำลังจะไปหากาแฟกินค่ะ เมื่อกี้ไปร้านแรกมา ชื่อร้าน Coffee เชียงคาน Coffee ปิดจ้ะ ปิด เลยไปอีกร้านหนึ่ง ทุกคนกินเสร็จแล้ว อิ่มมาก อิ่มมากมาก ตอนนี้บ่าย4 โมงเย็นแล้ว แต่แดดแบบ ร้อนมากอะ เยอะมาก
ดอกไม้แย้มบานให้คนหาก็ไม่หวัง คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
ไปไหน
นี่ค่ะ
อันนี้ไม้หนึ่ง
แล้วก็อันนี้ไหม เอาปะลอง
เอาก็เธอก็เอาเลยถ้าเธออยากลอง
อันนี้ไม้หนึ่ง
ข้าวปุ๋ง
อันนี้กุ้งเสียบไม้ เวลาเรากินก็พี่เขาเอาไปอุ่นให้ อร่อยมาก อร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยหรือหิว
อะไรเป็นอย่างหลังอาจจะหิวมากกว่า บรรยากาศเชียงคานตอน เที่ยงเที่ยงค่ะ เราออกมา หาซื้อ เอ้ย เราออกมากิน มาหากินกาแฟ กินชากัน ก็ร้านปิดหมดเลย ร้านปกติจะเปิดช่วงเย็นๆ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อร้านสองผัวเมีย อยู่เส้นริมถนนคนเดิน นั่นแหละ แล้วก็ ร้าน น่ารักมาก ตอนนี้มาหากาแฟกิน ที่ร้านอะไรคะ ที่ร้านอะไรคะ สองผัวเมียค่ะ ใช่ค่ะ เสิร์ชหาใหญ่เลย
แดด
<laughs> เมนูเยอะมากเลยแต่เมนูน่ารักดีว่ะ
เป็นซักกระดาษที่มัน
มีอาหารด้วยเหรอ กาแฟเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นรายการออเดอร์ ทุกคนตอนนี้เรากำลัง มารอขึ้นรถกลับกทมแล้วครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปตอนนี้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นทริปที่ปุบปับมากไม่ได้ตั้งใจ ที่จะมา แต่เป็นทริปที่ลงตัวมาก เพราะว่ามันเป็นทริปที่ ชิลๆดีอะคือเชียงคานในความรู้สึกของเรามันเป็นเมือง slow life อยู่แล้วว่ามันเป็นเมืองชิล แล้วก็เราเคยมาเมื่อ10 กว่าปีมั้งประมาณ10 ปีแล้วแหละอะไรเงี้ย ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาในที่ที่เคยมา แต่แม่งจำอะไรไม่ได้เลยเว้ย คือเราแบบ ตอนที่เราขับรถมาแล้วก็มีเวลาค่อนข้างน้อย รอบเนี้ยคือมีเวลาเยอะแล้วก็เที่ยวได้ค่อนข้างครบในเชียงคานในตัวเชียงคานนะ แต่เราไม่ได้ออกไปจากถนนคนเดินเท่าไหร่ เพราะว่า เราตั้งใจว่าจะเป็นแบบ เพลินๆอ่ะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe ด้วยนะ